โอเคฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามา stealth ด่าน <laughs> ไม่ใช่เรามาบู๊ฮะ โอเค มาด่านนี้ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้ว ผมมาวันนี้มาฝึกนะครับ มาฝึกเล่น Death Sentence ด้วย แล้วก็ มาฝึกเล่น perk Stoic ด้วยนะครับ พูดตามตรงเลยว่าเป็น perk ที่ผมเล่นไม่เป็นนะฮะ ก็เลยมาฝึกเล่นดูนะ แต่ไหนๆฝึกทั้งทีก็ลองฝึกด้วย Death Sentence แล้วกันฮะ ผมเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของ perk มันสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็พอจะรู้เรื่องอยู่บ้างนะฮะ มันเป็น perk ที่เก่งที่สุดในเกมแล้วมั้ง แต่ว่าต้องเล่นให้เป็นด้วยแหละ ซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นนะฮะ โอเคครับ มาดูกันซิว่าผมจะ ผ่านได้หรือเปล่านะ อันนี้ไง มาหัด perk Death Sentence ให้ตายสิ เอ้า จ <laughs> ริงตัวประกัน มองไม่เห็นนะมันภาพมันกากอะ ดูฮะ ปืนที่ใช้ผมเป็น shotgun นะครับผม แล้วก็ปืนรองเป็นปืนยิงลูกระเบิดนะครับ เป็น ใช้เป็นหัวระเบิดกระสุนไฟฟ้านะครับผม เอามา นั่นแหละ เอามาช็อตพวกมันเพื่อเก็บกระสุนนั่นแหละ เพราะว่าปืนหลักของเรา มันกระสุนหมดเร็วเกินนะครับก็เลยต้องเอาวันนี้มานี่แหละ เพราะจะให้วิ่งเก็บออกไปเก็บกระสุนเฉยๆคงไม่ได้นะ โดนยิงตายห่าพอดี ส่วนเรื่องบิวยังไม่ต้องดูก็ได้มั้ง ผมยังจัดบิวมั่วอยู่เลยอะยังไม่รู้ว่าอันไหนมันยัง เข้ากันดีนะ เพราะฉะนั้นก็ ดู gameplay ก่อนแล้วกันฮะ ผมยังไม่เป็นเท่าไหร่นะ เรื่องของสายบู๊ช่วงนี้กำลังหัดเล่น พวกด่าน Death Sentence อยู่ อุ๊บ ใกล้ตายแล้วกดรีเลือด มัน perk ขี้โกงอย่างนะ แต่ก็นั่นแหละมันใช้ยากพอสมควรเลยแหละ ต้องจับจังหวะใช้ดีๆ ช้าไปก็อาจจะ down เอง เร็วไปก็อาจจะไม่คุ้ม โอเคครับ ลูกซองเราก็ damage สูงอยู่เหมือนกันแหละ เห็นไหม นี่ Death Sentence ยังก็ยิงเข้าพอสมควรอะ แต่ก็ข้อเสียของมันคือกระสุนหมดเร็วแล้วแหละ แต่เรื่องอัตราเก็บกระสุนก็ไม่ได้แย่นะ เพราะฉะนั้นก็เก็บกระสุนนิดเดียวก็ได้กระสุนคืนไปหมดละ แต่ก็ต้องหาจังหวะไปเก็บกระสุนอยู่ดีอะ ใช้ปืนนี้ช่วยน่าจะ work ฮะ นี่ฮะ โรสเตอร์ ยังไม่อยากเข้าไปประทะตรงๆเลย เก็บกระสุน ไปไม่ต้องไปไกลมากก็ได้ฮะ เก็บนิดเดียวมันก็ได้เต็มแล้วล่ะปืนเนี้ย แถมปืนรองเราก็อัตราเก็บกระสุนไม่แย่เลยนะครับปืนยิงลูกระเบิดเนี่ยเก็บกระสุนนิดเดียวก็ได้กระสุนคืนละ โอ้ย เดี๋ยวมาอยู่ในตรงนี้เนี่ย โอเคเสร็จละนี่ก็ไปกดปุ่มนะฮะ วางเฟิร์สก่อนเลยเผื่อล้ม โอเคไปละแต่อยู่ก็อยู่ หาที่หลบแป๊บ โอเคต้องไปเมลีใส่ โอ้เจ็บ frame rate ผมว่ามันต่ำกว่า30แล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเท่าไหร่นะแต่ดูแล้วไม่ใช่30แน่ๆ อาจจะเงียบๆหน่อยนะเพราะว่าตั้งใจเล่นพอสมควรเลย Death Sentence นะฮะ ยิงไม่ <laughs> ยิงติดเฉยๆโอเคครับยิงก็ยิงหยอดๆไปบ้างก็ได้นะเพราะว่าปืนเรามันเก็บกระสุนได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร ขอเก็บกระสุนหน่อย เฮ้ยไอ้ กดวางไม่ทัน วาง first aid ไม่ทัน
I'll be honest, you're pretty fucked up. The cops are retreating.
ถ้าเมื่อกี้วางทันคงไม่ล้มนะ โอเค เราปืนนี้กันฮะ ปืนพระเอกของเรา ช็อตนานอยู่เหมือนกันนะ ที่แรกผมก็ว่าไอ้ระเบิดไฟฟ้ามันดูกิ๊กก๊อกยังไงก็ไม่รู้ แต่พอเอามาเล่นดูจริงๆแล้วคือก็ มีประโยชน์พอสมควรเลยแหละ ถึงจะไม่ได้ damage แรงอะไรมากนะผมแต่ว่า มันก็ วงกว้างอะวงกว้างกว่าระเบิดทั่วไปนะครับ แล้วก็ stun นานด้วย ส่วนเรื่องข้อเสียก็พอมองข้ามได้อยู่นะฮะก็คือมันจะช็อตเราได้ แต่ก็นั่นแหละนะใครจะไป อยู่ตรงที่มันระเบิดวะถามจริง ถ้าไม่ได้พลาดจริงๆนะฮะ เป็นไงล่ะ damage คือเมื่อกี้มันไม่ค่อยมีคนนะก็เลยไม่ได้ใช้ระเบิดไฟฟ้า รู้สึกว่ามันจะมี achievement ให้หาหน้ากากกันบ้างด่านเนี้ย แต่ก็นะ มันไม่ใช่เวลามาหา นี่มัน Death Sentence <laughs> ไม่ใช่เวลาที่จะมาเดินชิวๆเล่นหาหน้ากากนะ โอ้ ไอ้ perk มันขี้โกงอย่างวะ สงสัยคงต้องฝึกเล่นเยอะๆแล้วล่ะ perk นี้ โห แจ๋ววะ โอเคครับ อันสุดท้ายละ หรือเปล่าวะ <laughs> โอเค อันสุดท้ายละ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบนับภารกิจสักเท่าไหร่ โอเค ขอหาที่หลบแป๊บ ถ้าเมื่อกี้วาง first aid ไม่ทันนี่ร่วงนะฮะ โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บ ศูนย์เต็ม โอ้ เยอะจังวะ สไนด้วย ดีที่มันไม่ยิงผมก่อน อยู่ใกล้ๆก็ดี จะได้มาเป็นพวก ผมว่า perk มันขี้โกงมากเลยเนี่ย ก็สมแล้วฮะ เป็น perk ที่เก่งที่สุดอะ นี่ขนาดผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ย นี่ถ้าหากว่าเล่นเป็นแล้วก็น่าจะ โอ้โหดพอสมควรเลยแหละ
Our friend Bile will soon be around for the after party. Make sure you welcome him.
โดเซอร์ โดเซอร์ฮิวอ่ะ
Okay, I'm waiting for you. Move, move.
โอเคระเบิดมาแล้วฮะ
Can you place some explosives, please?
อ้าวอ๋อหมด ก็ว่าอยู่ทำไมกดไม่ได้
Gonna be a lot of early retirement forms filed today. Okay, you earned your chance here. Don't waste it.
โอเค อันสุดท้าย
C4 is gonna explode now. Get out of the way. It's a nice tree, and we will take it. Don't damage it. That is really something else. He wants to steal a huge Christmas tree.
ปืนดีดอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ดีด ยิงแช่นานก็ไม่ค่อยจะโดนใครละ พวกปืนอาคิมโบ เกมนี้คุมค่อนข้างยากนะ ดีดชิบเป่งเลยแหละ โอ้ดาว <laughs> กดไม่ทันเว้ย ไม่เป็นไรฮะ First Aid มีเป็นเพียบ มีเยอะ ไม่ค่อยเปลือง First Aid เลยนะสายนี้ แต่ว่าก็พก First Aid ไว้หน่อยก็ดีนะ เผื่อจังหวะคับขัน มาละ โอ้ เยอะจังวะ เดี๋ยวรอ reload แป๊บ เนี่ย เห็นไหมวงมันกว้างมากฮะ โอ้ เจ็บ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  ทางสะดวก <laughs> แต่วาง first ไว้ก่อน เผื่อดีๆก็โดนอะไรไม่รู้ล่วงนะ โอ้ผ่านเว้ย อ้าวลืม <laughs> พี่แม็กซ์ ลืมซันต้า โอ้ ลืมดูเลือดเหมือนกัน เพลิน โอเคผ่าน โอ้ถือว่าเป็น perk ที่เก่งแล้วก็โกงเอาเรื่องเหมือนกันนะ มันดีฮะเล่นมันดีผมว่าผมคงต้องไปฝึกอีกนะ น่าจะเป็น perk ที่เล่นสนุกพอสมควรเลย ก็ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะส่วนถ้าใครอยากจะดู perk อะไรไหมก็ไม่ เอาว่าช่างมันก่อนแล้วกันนะเรื่อง perk เพราะว่าผมยังเลเวล แค่นี้อยู่เลยนะเดี๋ยวรอเลเวล100ก่อน โอเคครับบ๊ายบายฮะ